น้องเวทำอะไรลูกทำอะไรคะ
ก็ เอาเอาก็ก็ดูเอามาตากแดดตรงนี้
ทำไมต้องตากแดดคะ
ตรงนี้เพราะว่าให้มันมีแดดก่อน ให้มันมีให้มันมีดอกด้วยเพื่อ
อ๋อ
ให้มันมีดอก
ตากแดดแล้วมีดอกเหรอคะ ให้มันมีดอกเหรอคะ
ใช่พ่อบอกได้เลยตากแดดให้พ่อก่อนนะพ่อบอกบอกเลยแล้วก็เอาแล้วก็นี้
ร้อนนะลูก
ให้ร้อน
ทำอะไรคะ
แล้วก็บอกเพชรค่ะ
แล้วลูกเอาขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ทำไมคะ
มันก็เอา
ตากแดดอะถูกแล้ว
เรา ตากแดดตรงนู้น
ต้องวางที่พื้นสิคะ
ไม่เอา
ระวังหนาม วางที่พื้นเลยวางที่หินน่ะ ร้อนมากเลยหลบแดดหน่อยเร็วลูกเร็วหลบแดดหน่อย
มาต้องเอาตรงนี้แม่แม่นุ้ยมองเห็นแล้วเปรี้ยวลากตรงนี้นะนั่นแหละลากร้านที่ประตูรั้วเลย
หลบแดดหน่อยค่ะ หลบแดดหน่อย มันร้อนมากไปเดี๋ยวไม่สบาย
ให้รถแดดอยู่
หลบตรงไหนคะ
กำลังหลบตัวเลยเดินแม่ไม่ขอนั่งที่หน่อย
ร้อนมากเลยค่ะ พอแล้วมั้งคะ
พ่อปะไอ้นั่งยอนเวเหนื่อยแล้วก็เลยนั่งยอนเมื่อกี้เวพูดที่บ้านไม่ต้องมาเหนื่อยเลย
แล้วทำไมเราถึงต้องเอากระบองเพชรตากแดดคะ
เพราะว่าถ้ามันมีดอกก่อนให้มันมีดอกต้นนู้นด้วยเดี๋ยวน้องเวก็ไปตากแดด
แล้วอันนี้น้องเวย์ไม่ได้ตากแดดเนี่ยน้องเวย์มาวางที่ร่มทำไมคะเนี่ยต้นตรงเนี้ย หืม แล้วลูกรู้เปล่าว่าขันโตกพ่อใช้ทำอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันร้อนมากเลย
แต่ว่า
ระวังตกลูก แล้วไม่กลัวหนามตำเหรอคะ
ไม่กลัวเห็นไหมนุ้ยนุ้ยทำแบบนี้ได้ยกแขนได้ออกแล้วก็ระวังได้เลยนุ้ยยกแขนเดี๋ยวนุ้ยต้องไปล้างมือมือนุ้ยเถอะเดี๋ยวนุ้ยนุ้ย
อ๋อไม่ ใจเย็นๆใจเย็นพูดช้า
จับ กาแฟมาน้องมือนุ้ยแล้วอยู่เลยนุ้ยจะจะมาเอาฝันนี้แม่
ๆ ลูกหลบแดดหน่อยไหม
เดี๋ยวได้ค่ะไปแล้วเด็กกันนะคะเห็นไหมคะกระถางร้อนมากเลยคุณถูกแดดเยอะ
มันโดนแดดอะมันร้อนน้องก็ร้อน
กระดาษ แต่เลย
แต่น้องเวย์อะไรคะ
ร้อนนะไอ้เรื่องกระบอกเพชรเข้าอีกเห็นไหมนำโดนฝนก็เลื่อนเข้าถ้ามันชิดมันก็บอกกระถางนะ แม่ จับเติบแป๊บอ่ะก้นเอา
จ๋า
เอาไว้ทำอะไรคะถามเติมกระถางเติม แม่รู้ไหม เอากระเอากระดาษเติมใช้ทำอะไร
พอแล้วยังคะ
จะไม่บอยเยอะอีก เยอะกว่านี้อีกไอ้มันเยอะนี้
เดี๋ยวพ่อมาโดนแน่ๆ เด็กโดนแน่ๆ พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วน้องเวพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วทำไงดี
อ่า
พ่อมาแล้วทำไงดี
อ่า
พ่อมาแล้วทำไงดี
เก็บให้พ่อเลย
พ่อมาแล้วทำไงดีพ่อถามดูสิว่าเอาออกมาทำไม
น้องออกมาทำไมลูก
แม่จะเอามาตากแดดตรงนี้บ้าง
เหมือนตากแดดมีแดดด้วยเหรอตรงนั้น
ระวังดอก ระวังดอก ช่อดอกของพ่อหักลงมานะโดนแน่ๆนะ พอก่อนลูกพอก่อนพอก่อน
เอาตัวนี้
พ่อจะทำกาแฟแล้วค่ะพอก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูพ่อทำกาแฟกันดีกว่า
ดู เอาไว้จ้ะ จ้ะ
รอดูก่อนก็ได้อ่ะเก็บให้เสร็จ
ค่อยๆวางลูกค่อยๆวาง
อันนี้อ่ะ กระถางเมื่อกี้ต้องไว้อันนู้นค่ะกระถางไว้ไว้ต้องไว้ตรงนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่กระถางสีพวกนี้ต้องไว้อันนู้น
ไม่เอา
อ้าว
เอาไว้นั่น
ลูกจำไม่ได้ใช่ไหมว่าลูกหยิบมาจากตะกร้าไหนเนี่ย
ทำไว้นู่น ก้อนนี้ ก้อนนี้นั่นแหละ
อ่ะรีบเก็บค่ะเอาไปตากแดดตากแดดเร็วๆลูกร้อน
ไปอยู่กับพ่อในสวนดีกว่าไป
ไหน
สวนทำกระบองเพชรดีกว่าไปทุ่งใหญ่
ไหนคะ
ที่ไหน
ที่ไหนคะ
แหมกระบองเพชรมีอยู่หน่อยนึงจะไปปลูกในสวนทุ่งใหญ่
โอ้วันนี้ออกดอกแล้วเดี๋ยวตาเอาดอกผลัด
ก็บอกแล้วว่าดอกมันหักอยู่ก็น้องเวเดินไปบอกแล้วพ่อ
น้องไปทำดอกหล่นไปเก็บ
ไม่ใช่น้องเวไม่ได้ทำ
ไปเก็บให้พ่อก่อนไปไปเก็บให้พ่อก่อน
ลูกไปเก็บก่อนดอกวางไว้ที่พ่อก่อน
เลย
เราเรา
เอาพ่อไปเตรียมตัว
อ่ะ
อ่ะฝากแม่ไว้อ่ะพาลูกไป
เอารีบเก็บเร็ว
ชอบกินเรียงตัวเลย
อ่ะค่ะ เอาเร็วเลิกร้อนแล้วแดดร้อนแล้ว
ชอบทำกาแฟ ไปดูพ่อว่าทำกาแฟอยู่กับแม่
ก็น้องเวเก็บกระบองเพชรให้เสร็จไงคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูพ่ออ้วนทำกาแฟกัน
ชอบทำเลย
ลูกเก็บก่อนลูกเก็บก่อน
ไม่ใช่กาแฟ
ลูกเก็บกระบองเพชรให้เรียบร้อยก่อน
พ่อไม่ใช่กาแฟ
ไปเก็บกระบองเพชรไป
ลูกต้องไปเก็บกระบองเพชรให้เรียบร้อยก่อนเร็ว เพราะเดี๋ยวพ่อต้องใช้ขันโตก เอ๊ะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ระวังระวังระวัง สอง กระถางเลยเหรอลูกระวังมือนะระวังหนามตำมือระวังโดนดอกนะ ระวังหล่นระวังหล่นเลยอันนั้นน่ะ วางเบาๆ โอเค โดนหนามไหมคะ
ไม่เดิน เออ ไม่กลัวเมื่อกี้
วางเบาๆลูกวางเบาๆ อุ้ยเอาใหม่ลูกวางดีๆ
เฮ้ย มันก็เลย
อ่า ไม่โยนสิลูกคะวางเบาๆต่ำๆวางต่ำๆวางต่ำๆระวังอึ๊บ อืม จะหมดแล้
กลัว
ว ทีละกระถางไหมมันมีดอกเดี๋ยวดอกมันหักนะ
เอ๊ะ
ลูกวางดีๆลูกวางดีๆช้าๆไม่ต้องรีบ โอเคเก่งมาก